สวัสดีครับ จิบแฟแลนก อี พี ที่สี่ครับ วันนี้เราพาไปลาวที่หาดใหญ่ครับ ก็เริ่มต้นกันที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ครับ ผ่านลงประทานครับ ไฟแดงผ่านลงประทานแล้วก็เราขับตรงไปอีกครับ อ่าลาวมโนรานะครับ ลาวมโนราอยู่แถวแถวโรงเรียนโรงเรียนศรีนคร ก็อยู่ในหาดใหญ่ไปได้หลายเส้นทางนะครับ แต่ว่าผมพาไปทางนี้ครับ นี่เป็นแยกคลองเรียนครับ อันนี้เลี้ยวซ้ายไปไดนาหาดใหญ่ เราตรงไปผ่านตลาดคลองเรียนไหมครับ อันนี้แยก อ่าปุณกันครับ เลี้ยวขวานี่ไปประตูร้อยแปดร้อยเก้าเราตรงไปครับ เลยไฟแดงก็ตรงไป แล้วก็ชิดซ้ายเลยนะครับ ชิดซ้ายเลย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรง อ่า วัดโคกนาวเนี่ย ถึงแยกสามแยกไฟแดงเราก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมา เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงมาผ่านหน้าซาว หน้าซาวเนี่ยครับ ผ่านหน้าซาวไป แล้วก็ผ่านหน้าอุดม ผ่านหน้าผ่านหน้าอุดมจะไปเจอไฟแดงหน้าอุดม เจอไฟแดงหน้าอมหน้าอุดมเราก็ตรงไปครับ ยังตรงไปอีกครับ อ่า ตรงไป แล้วก็เจอไฟแดง อีกไฟแดงหนึ่งแล้วก็ตรงมาเหมือนเดิมครับ พอตรงมาแล้วเจอไฟแดงหน้านี่ครับ อ่า ไฟแดงหน้า ไฟแดงนี้เราก็เลยไฟแดงมาแล้วเราชิดซ้ายเลยครับ ชิดซ้ายเลย เดี๋ยวเราเราจะเราจะเลี้ยวซ้ายครับ เนี่ยครับ เราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ เราจะอยู่ข้างหน้าซ้ายมือ เนี่ยครับ ไปขับไปตามทางเลยครับ เนี่ย อ่า เนี่ยครับ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาในพื้นที่ของลาวมโนราแล้วครับ ดูซ้ายมือครับ ดูซ้ายมือครับ นี่ครับ นี่ครับ ลาวมโนราอยู่นี่ครับ ตอนนี้ผมมาประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ คนยังไม่มา เนี่ย ผมเข้ามาในร้านแล้วก็สั่งกาแฟ สั่งไข่ลวก ขนมจีบซาลาเปา ข้าวนงข้าวเหนียวก็มีครับ กาแฟลงกาแฟร้อน กาแฟเย็น ชาเย็นอะไรก็มีฮะ ก็ชอบแบบไหนก็สั่งไปเลยครับครับ ผมก็นกไปแขวนเรียบร้อยครับ มาแขวนข้างนก นก นกเผือกครับ นกขาว ก็โดนนกขาวลิกไปทีนึงก็ยังนั่งร้องอยู่ อ่า ของผมนี่เป็นนกชำครับ ชำประมาณสองเดือนได้ครับ ตอนนี้ขึ้นกรงออมซ้อม ซ้อมราวไล่ดงไล่แดดอยู่ครับ เตรียมแข่ง ลองดูว่าจะร้องเล่นมากแค่ไหนฮะ ผมก็ชมไปเรื่อยครับ ดูบรรยากาศเนี่ย บรรยากาศในลาวก็ประมาณนี้ นกยังไม่เยอะเพราะว่ายังเช้าอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้มีแข่งด้วยครับ เขาก็น่าจะเตรียมตัวเตรียมนกมา มาแข่งทีเดียวครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยหน้าร้าน ก็นั่งกินกาแฟชมนกเนี่ยใต้ต้นไม้ก็มีครับ ใครอยากนั่งนอกร้านก็มีครับ รายการแข่งก็ประมาณนี้ครับ รายการแข่งของลาวมโนราอาจจะมีเปลี่ยนแปลงครับ เข้าไปที่ลาวแล้วก็ค่อยสอบถามเจ้าของลาวแล้วกันครับ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ